ดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ ตอนนี้อยู่วัดไอ้ไข่ค่ะ มื้อนี้ไปติดตามเลขเจ๊ฝนก่อน ฝากเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้อง แฟนคลับแฟนช่องก็ได้ ไปตามเจ๊ฝนเพิ่นไปไสมาผู้นี้พี่น้องเพิ่นฮ้องกสิมา กะเลขสูตรเพิ่นรายวันเพิ่นนี่เข้าประจำนะคะ ค่ะ เจอน้องไข่หนุ่ย
อะไรครับ
แปดจ้ะ
แปด
เด็กมหัศจรรย์ครับพี่น้อง
ตัวนึง
เด็กมหัศจรรย์
ได้แปดนะครับผม หนึ่งตัวแล้ว
ตัวแสบเฟี้ยงไข่ครับพี่น้อง FC
มีอีก เออ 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 เออ
พี่น้องมหัศจรรย์ครับพี่น้อง อยู่ที่วัด วัดไอ้ไข่
ดึงแต่ป้ายออกครับผม
ไอ้ไข่
อย่าไปยกออกไข่น้อย
เอานี่
ไข่น้อยจับไข่ลูก
โอ้ มีไข่
ได้แปดนะครับผม
เอาละครับพี่น้อง ระวังเทจากบ่ได้พี่น้อง เออ จับทีละอันกันเลย โอ้ มีการค้นอีก
โอ้
ให้สอง
สามตัวเลยบัดนี้
เมื่อกี้ได้อะไร
ตัวไหนครับ
แปด
โอ้
แปด
เก้ากับเก้าจ้ะนี่
โอ้
อ้าว 998
99
เก้า
998 เอ้า
998
แม่น
มาตรงกับอันพระเขมรแต่ละบาทนี่
โอ้
ตัวไหน
เก้า มาดึงกล้องหมด
ไอ้นี่บ่ นี่บ่
998
สวัสดีค่ะ
รอบแรกเพิ่นให้ เพิ่นหยิบมาอันหนึ่งได้เลข
สวัสดีครับ ยิ้มหน่อยลูก
รอบสองเอามาสองอัน 99 จ้ะบัดนี้
โอ้
อ้าว
พี่น้อง FC
เป็นตัวใดก็
รอบแรกเพิ่นหยิบมาให้ไข่อันหนึ่งได้เลข 8 จ้ะ
น้องแสบ
รอบสองเอามาสองอันเลยจ้ะ เก้าสองตัว
โอ้
998
998 899
โอ้ยตั้งกล้องได้เลขรถตัวนี้
FC ทุกท่าน
อย่าไป
ค่ะ
พังของนะ แม่จัดของไว้
หายไปไหนมาเนาะเจ๊ฝนนี่
อย่า อย่า อย่าพี่ อย่าพี่ พอดีว่าไปเป็นเจ้าภาพบวชนาคหมู่ด้วย แล้วก็แฟนเป็นโฆษกด้วยอะ
โอ้
บ่เห็นโดนเนาะไปจักเดือนเฮ้อเจ๊ฝน
ครับ
เดือน 10 วันน่ะ ไป 1 เดือนกับอีก 10 วัน
นานเลย
โอ้ 1 เดือนกับอีก 10 วันนะครับ
เพราะว่าเดินสายบวชนาคหมู่ บวชนาคกำพร้า
โอ้
ก่อนช่วงเข้าพรรษา เพราะว่านาคเอาพรรษาค่ะ เป็นเจ้าภาพบวชนาคหมู่
ครับ
เมื่อกี้เดินสายบุญก็เลยไม่เจอเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ FC จะมากราบสักการะนี่ก็บอกพิกัดได้เนาะค่ะเนาะ
บอกได้
ค่ะ วัดอะไรนะคะเจ๊ฝนไหนบอก FC เลยค่ะ
วัดศรีทรงธรรม บ้านหนองก้า ตำบลดอนหายโศก อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีอ่ะ
เป็นวัดไอ้ไข่
วัดไอ้ไข่อ่ะ เสิร์ชใน Google ก็ว่าวัดไอ้ไข่อุดรก็จะขึ้นที่นี่
อื
อืม
ม
แต่ถ้าเกิดบางคนจับพิกัดก็จะไปขึ้นอีกวัดหนึ่งชื่อเดียวกันวัดศรีทรงธรรมแต่คนละตำบลอันนู้นตำบลหนองดินจีอำเภอหนองหานเหมือนกันนะ
คือ อืม
โอ้ชื่อวัดตรงกัน
ชื่อวัดเหมือนกัน
ครับ เมื่องวดที่แล้วเห็นว่าถูกสามตัวนี่ใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะเลขธูปไข่นุ้ยจุดที่ลพบุรี
โอ
โอ้ไปจุดอยู่ล้พบุรี
เขาถูกกันทั้งวัดกระเจียว
จุดได้ตัวไหนคะสามตัวงวดที่แล้วที่ถูกกัน
พวก จุดได้ตัวนี้ จะ
คน
โอ้
เป็น
ทายรูปไปพร้อม
โอ้มีหลักฐานอยู่
โอ้ค่ะจะอยู่นี่ก็ซื้อเสียงเลขถูกเนาะค่ะจะแม่น
เป็นตัวนี้เลย
โอ้
5 3 4 3 5 4 4 5 3 3ตัวแตกพี่น้อง
โอ้ ชัดเจนเลยนะครับผม
แตกสามตัวกันนะ
อืม มันดับแล้วครับ ไหนโชว์อีกรอบนะครับผม
มันดับ อืมอีหลีว่ะ
โอ
4 5 3พี่น้อง5
้
3 4 4 5 3
โอ้เพิ่นจุดเลขถูกเพิ่นได้โชคกันพี่น้อง
ครับ อันนี้ไข่นุ้ยใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะไข่นุ้ยจับไปให้กรรมการวัดจุดเขาถูกกัน
ค่ะ
ทั้งวัดที่งานบวชนาคหมู่
โอ้354เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
มื้อนี้ก็มาดึกปิงปองให้เฮาอีก
อ่า ได้ตัวไหน
998
998
เนี่ย
มาฮอดเพิ่นจับให้โลดบ่ค่ะ
มาฮอด
เออ
ปิงปอง
ดึกเลยพี่น้อง
เขาบอกแม่ล่วงหน้าไว้หรือยังคะตัวเลขไข่นุ้ย
<laughs>
ไข่นุ้ยงวดนี้ยังไม่ได้จับยังไม่ได้อะไรอ่ะ
เพิ่งมาใช่ไหมนี่
ใช่ค่ะเพิ่งมาได้ 3 วันเพิ่งจับครั้งแรก
เพิ่งจับครั้งแรกใช่ไหมนี่ โอ
แต่เมื่อ้วานก็มี FC มาจากชัยภูมิอยู่ FC ไข่นุ้ยเขา ลูกศิษย์พระอาจารย์ท่าน
อ
อืม
มาจากชัยภูมิมาให้จับเลข
ืม
ธูปแต่เขา ถูกลาวเมื่อวานนี้กันมา
อืม
ได้919แต่เขาไปตัดเป็น6116กัน
อืม
โอ้มันกลับหัว9กับ6ตัวเดียวกันเขาปีนเอา
ใช่ค่ะ
ค่ะ คืออยู่นี่ก็มีธูปให้บูชาเด้อค่ะ
งวด
ผู้ใดจะมาจุดเอง
มีส่งทางไปรษณีย์เมื่อกี้ก็มีทักมาถามอยู่ให้ทัก
โอ้ธูปไอ้ไข่นี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
มีให้บูชา
30แท่ง199พระอาจารย์ท่านมีเก็บปลายทางพระอาจารย์ของพระอาจารย์
อื มคือส่วนมากเอาไปแล้ว จุดเข่าดูมันบ่ค่ะ
เข้าอยู่พวกฮานอยพวกลาวพวกรายวันหุ้นรายวัน
อื
อืม
ม
อืม
ครับ
มื้อนี้มาฮอดเพิ่นดึกให้แล้วพี่น้อง
ครับ
ค่ะ
แต่เลขงวดนี้เลข นั่นเลขวิ่งพระอาจารย์งวดนี้จะมี6กับ7
6กับ7
อืมวัน
แต่ให้ระวัง0ไว้พระอาจารย์ท่านพูดอยู่กับ ญาติโยมเมื่อวานนี้ที่ศาลาที่
อืม
ฉันเช้าค่ะ
ครับ
ค่ะ วันนี้ท่านอยู่อยู่เนาะ
ท่านไม่สบายค่ะวันนี้
โอ
โอ
เป็นแบบว่าอา
้
้
กาศเปลี่ยน
ค่ะ
อืม
อากาศเปลี่ยนก็เลยไม่สบาย
อืม เลขวิ่ง
เลขวิ่งมี6กับ7และให้ระวัง0ไว้
6 7ระวัง0
ใช่ค่ะ
หมดวันที่16เลยเนาะ
ใช่ค่ะ เลขอ่างน้ำมนต์พระอาจารย์ท่านก็ทำตั้งแต่เมื่อวานตอนช่วงกลางคืน
น้ำมนต์ท่านได้ตัวไหนรู้ไหม
ทำเสร็จแล้ว
ก็มี70แล้วก็482
70และ482เลขขันน้ำมนต์
ค่ะ ใช่ค่ะ
ยังเหลืออยู่ใช่ไหมคะ
ยังเหลืออยู่ค่ะ
เดี๋ยวสิพา FC ไปส่อง
แต่งวดเมื่อกี้นี่ไข่นุ้ยให้คือสามตัวเลยนะครับ
ใช่
ถูกกันทั้งวัดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ถูกกันเยอะเลยแหละครับผม
นี่จังหวัดเลย
ก็ถูกกันคนละหมื่นสองหมื่นแต่ที่นู่นเขาไม่ได้เหมือนกับทางภาคอีสานเราเขาเล่นกันไม่ค่อยเยอะ
อืม โอ้ถูกคนละหมื่นสองหมื่นก็ไม่ธรรมดานะครับเนาะ
ใช่ค่ะพวกกรรมการวัด
โอ้
เลขวิ่งวันนี้ของพระอาจารย์วิ่งอยู่ที่6ที่7ที่0
ใช่ค่ะ แต่หนูก็ระแวงศูนย์อยู่นะ
ฮะ
<laughs> หนูก็ระแวงว่าศูนย์จะมาอยู่นะ
ระแวงว่าศูนย์จะมา
ใช่ค่ะเพราะว่าสังเกตดูก็มันเหมือนยังไงอะ ดูอย่างของลูกเราด้วยเพราะว่าลูกเราจับก็ส่วนมากก็จะมีศูนย์
โอ
อ๋อ้
ดูจากเลขปิงปองไข่นุ้ยจับอย่างเงี้ย จะ
อ๋อ
มีศูนย์มาเพราะว่า2-3 วันที่จับมาที่ FC เขามาหาก็ส่วนมากก็จะมีศูนย์
ครับ
อืม
ศูนย์พ่วงเลย อย่าง07 08 082อะไรแบบเนี้ยเขาที่เขาจับให้
อืม
FC จะมีช่วงตรงนี้
อืม
วิ่งตัวไหนนะคะพี่ฝน
6 7แล้วก็0
6 7 0เลขวิ่งพระอาจารย์ครับพี่น้อง
แต่เด่นเด่นคือตัวไหนศูนย์แหละครับผม
ใช่ค่ะ
อืม
เด่นคือศูนย์
ครับ
ขันน้ำมนต์ตีเป็นตัวไหนนะคะขันน้ำมนต์
ที่เมื่อวานที่หนูมาเปิดมันจะเป็น70482อะเลขอ่างน้ำมนต์พระอาจารย์
0
70482
มี7มี0มี4มี8มี2อย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืมจับคู่กันไหมครับผม
จับคู่เอาจับคู่
รอยจับคู่กันก็คือ70
70 70นี่คือล่างใช่ไหมฮะ
น่าจะเป็นล่าง
โอ้70แล้วก็482นี่คือสามตัว
ใช่
อืมอ่ะเดี๋ยวจะให้เจ๊น้ำฝนพาไปดูหน่อยครับ ว่า
ได้
เป็นตัวไหนบ้างนะครับเนาะครับตามมาครับผม
ขันน้ำมนต์นะคะ
นี่ก็เป็นขันน้ำมนต์ของพระอาจารย์นะครับ
มาวัดไอ้ไข่กะพลาดบ่ได้คือตัวเลขขันน้ำมนต์เนาะค่ะวัดไอ้ไข่ ส่วนมากเพิ่นมากราบมาขอพรมาจุดธูปเอาเองนะคะจะไปส่องขันน้ำมนต์นะคะ
เลขของพระอาจารย์
พี่น้อง อ๋อแล้วแต่ใครจะดูออกอะเนาะ มี7มี0มี4มี8มี2อ้าววันนี้เป็น482กับ70ยังคือเก่าอยู่ตัวนี้
อันนี้ก็เป็นเลขเทวดาของพระอาจารย์เนาะ
อ่างน้ำมนต์ส่วนมากแบบแก่
อ๋อ มีทั้งขันน้ำมนต์แล้วก็เลขเทวดานะครับ
วันนี้แค่เลยมาตามหยอดจะจบคือขายได้ครับพี่น้อง
ค่ะ มื้อนี้ก็ตามเนาะค่ะเนาะตามวัดไอ้ไข่มื้อนี้น้องไข่นุ้ยมากับพี่น้ำฝนพอดีพอดีค่ะ จับลูกปิงปองให้ได้998นะคะ ขันน้ำมนต์พระอาจารย์เพิ่นเฮ็ดไว้นะเป็น7เป็น0เป็น4เป็น8เป็น2จับคู่เอาเด้อค่ะ ก็เพิ่นจับมาให้แล้ว70482นะคะ FC ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมชอบจังตามบ่มักกะผ่านเด้อพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ ทางช่องก็บ่ได้สนับสนุนในการเล่นการพนันเด้อค่ะ เสนอเป็นแนวทางนะคะฟังเพื่อความบันเทิง